เป็นไดแม่มือพิณหล่อบ่ หล่อว่าซั่นสิบ่หล่อจังไหนเนี่ยมันเป็นผัวเขาเนาะแม่เนาะ เออกันว่าผัวเขานี่สิหล่อในจักหน่อย เออผัวเขามักบ่ ผัวเขาแหงมักแล้วว่ะแต่ว่ามื้อนี้ผู้สาวบ้านเฮาบ่ได้มักผัวเขาผู้สาวบ้านเฮามักผัวข่อยอยู่เยอะนี่ มาแล้วมาแล้ว ทองเบศทับถนนผู้มาเมื่อพินจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี เอาเสียงพิณหวานๆฝากตอนผู้สาวอุทุมพรศรีสะเกษค่ะ อันนี้กระท่าญาติทับถนนนั่นนี่เต้นนาหานอยู่นี่ กระถินทอง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณการต้อนรับเป็นอย่างดี ฟ้อนน้ำกันสักวันนะผู้สาวเด้อค่อยๆเฮ็ดขึ้น จะหน่อยสิผ้าเล่งจังหวะ เดี๋ยวรับแทนเราสักก่อนเด้อเราดีดพินอยู่ เออจับจับขาเถอะจับขา ขานี่เด้อบ่แม่นขานี่เด้อ อย่าหลงขาเด้อ เดี๋ยวเก็บไปให้เล่าเด้อแม่เด้อ ผู้บ่าวมือพินเอามือมาสองอันดีดพินเบิดแล้ว บ่มีหอดมือสิเอาเงินบัดเนี่ย เดี๋ยวเก็บไปให้เดี๋ยวเก็บไปให้ อ้าว ไผสิให้ตีบท้องเบียดกับฝากธิดาพรสักกันเด้อบัดนี้ จังหน่อยจังมาจับมือเด้อผู้สาวเด้อ จับมือพินบ่ได้ก็จับธิดาพรถานี่ล่ะเออ คือกันนั่นละคือกันนั่นละ สวดสวดเลยค่ะ โอ้ยตาสะอ่อนเนาะผู้สาวเต็มหน้าหาดเลย ว่าตะท้องเบดขึ้นมาอาภัยสิจับมือมาจับบาดเนี่ย จับมือผู้บ่าวมือพิน เป็นไดแม่มือพินรอบอ รอว่าสันสิบ่รอจังไหนเนี่ยมันเป็นผัวเขาเนาะแม่เนาะ เออกันว่าผัวเขานี่สิรอในจักหน่อย เออผัวเขามักบอ ผัวเขาแหงมักแล้วว่ะแต่ว่ามื้อนี้ผู้สาวบ้านเฮาบ่ได้มักผัวเขาผู้สาวบ้านเฮามักผัวข่อยอยู่เยอะเนี่ย ผัวเขาบ่มักปานไหนแต่ว่ามักผัวนุ่นแล้วว่ะ <laughs> บ่เป็นหยังมักนำกันคันคันมักก็แบ่งกันเด้อเด้อหมู่เจ้าเอาส่วนเทิงข่อยจะเอาส่วนล่าง หยอกซื่อๆดอก มักนำกันเออได้ผัวรอบ่แม่ วาสนาธิดาพรเนาะ